สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง Vstarcam รุ่นใหม่นะ ตัวนี้เป็นกล้องใส่ซิมตัวเล็กนะครับ มี demo เข้ามา 2 รุ่นนะ ก่อนหน้านี้ในช่องผมจะมีรีวิวกล้องจิ๋วเยอะมากๆนะ ตอนนี้มันมี demo เข้ามา 2 ตัวที่น่าสนใจมากนะครับ รุ่นแรกเป็นรุ่น CB78 นะครับ อีกรุ่นหนึ่งคือ CB75D ในช่องผมจะมีกล้องจิ๋วของ Vstarcam ทุกรุ่นเลยนะ ผมจะรีวิวตั้งแต่ตัว C90S เลยนะครับ คลิปนั้นยอดวิวสูงมากๆนะ จนมาตอนนี้นะครับ มีตัวใหม่ออกมานะครับกำลังจะเข้าไทยเร็วๆนี้นะ ผมได้ demo จากศูนย์ไทยนะครับ เอามาทำรีวิวก่อน เป็นกล้องจิ๋วที่พัฒนาขึ้นมา 2 รุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตัวกล้องเนี่ยมีลูกเล่นอะไรยังไงต่างกันยังไงนะ ผมขออนุญาตรีวิวไปพร้อม ๆ กันเลย เพราะว่าตัวกล้องทั้ง 2 ตัวนี้เป็นกล้องใส่ซิมทั้งคู่ แต่ว่าการใช้งานการทำงานต่างกัน คุณภาพของภาพก็ต่างกันแล้วแต่ชอบนะ ถามว่าดีไหมดีทั้งคู่นะครับ จะมีการใช้งานแล้วก็คุณภาพของเลนส์แตกต่างกัน จะเห็นได้ว่าทางซ้ายมือผมเนี่ยจะมี 2 เลนส์เลย แต่ทางด้านขวามือจะมีเลนส์เดียวนะครับ ตัวกล้องก็ขนาดพอๆกันนะครับ ตัวเลนส์เดียวจะขนาดเล็กกว่านิดนึงนะครับ แต่ตัว 2 เลนส์นี้จะหน้าตาคุ้นๆหน่อยนะครับ ชื่อรุ่นว่า CB75D นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่น CB75 นี่นะครับ ผมมีตัวเก่ามาให้ดูนี่นะครับ CB75 จะเป็นกล้องเลนส์เดียวนะครับ ตัว CB75 ยังมีขายอยู่นะ ตัวนี้ยังขายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ตัวนี้เป็น CB75D เป็นกล้อง 2 เลนส์ที่ใส่ซิมได้นะครับ กล้องทั้ง 3 ตัวเนี่ยใส่ซิมได้หมดเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเลนส์ UV เป็นกล้องจิ๋วนะครับ เลนส์ UV ส่วนตัวนี้เป็นเลนส์ปกติที่สามารถมองเห็นได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แต่มี 2 เลนส์ 2 เลนส์ทำหน้าที่คล้ายๆกับกล้องโซลาร์เซลล์ที่ออกไปก่อนหน้านี้ที่มี 2 เลนส์เหมือนกัน มันจะมีเลนส์ปกติกับเลนส์ซูมทำงานร่วมกัน ฉะนั้นกล้องตัวเล็กแค่นี้แต่ซูมเนียนมาก โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูว่ากล้อง 2 รุ่นนี้มันดียังไงนะครับ ใส่ซิมการ์ดได้ดูออนไลน์ได้ทั่วประเทศไม่ต้องง้อ Wi-Fi บ้าน กล้องจิ๋วอีก 2 รุ่นที่เตรียมจะเข้าไทยเร็วๆนี้ เดี๋ยวผมจะพูดสเปคให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับผมว่ากล้องรุ่นไหนมีหลักการทำงานมีสเปคอะไรยังไงมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวเริ่มจาก CB75D เลยนะครับ ตัวนี้จะนี่คล้ายกันกับรุ่นเก่าอย่าง CB75 นะ จะมีหลักการทำงานที่คล้ายๆกัน แต่ว่าตัวกล้องจะซูมได้จะเก่งเรื่องซูมนะครับ เป็นกล้องขนาดพอๆกันจะใหญ่กว่ากันจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ นี่นะฮะตัวใหม่กับตัวเก่าจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ ตัวกล้องก็นี่ใส่ซิมเหมือนกัน นะช่องหลังด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะ แต่ตัว 2 เลนส์เนี่ยข้อดีของมันคือมันซูมได้เก่งกว่า เวลาซูมเนี่ยภาพไม่แตกเพราะว่ามันทำงานร่วมกันระหว่างเลนส์ซูมกับเลนส์ปกตินะ ตัวด้านซ้ายมือเนี่ยตัวนี้มีแต่เลนส์ปกติอย่างเดียวนะครับ เวลาซูมก็ใช้วิธีการซูมผ่านแอปเอานะ แต่ตัวนี้มันซูมแบบ 2 เลนส์นะครับ ผมมีเลนส์ปกติ 1 เลนส์มีเลนส์ซูม 1 เลนส์พอเวลาเราซูมเข้าไปมันจะสลับกันทำงานอัตโนมัตินะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีของกล้องรุ่นใหม่ CB75D ผมขออนุญาตแกะให้ดูเลย นะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ตัวเลนส์ซูมกับเลนส์ปกติจะสังเกตที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ มีไมค์ มีลำโพงคุยตอบโต้กับกล้องได้ด้วยนะ กล้องเล็กๆแบบนี้มีลำโพงนะครับ สามารถคุยตอบโต้กับกล้องได้นะครับ มีครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบซิมการ์ดนะครับ อยู่ด้านบนนี้ เวลาเสียบซิมเนี่ยก็แค่ เสียบซิมลงไปให้ถึงล็อกนะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เวลาใช้งานนะ กดให้ถึงล็อกนะครับ มันจะมีล็อกอยู่นะครับ วิธีการใส่ซิมก็ใส่ซิมเข้าไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วกดให้ถึงล็อกนะครับ ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่ล็อกนะครับ ตัวกล้องจะใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ memory card อยู่ใต้ช่องเสียบซิมตรงนี้นะครับ สามารถเสียบเมมได้เลยนะครับ เสียบเมมเข้าไปเพื่อบันทึกภาพนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็มีช่องเสียบเป็น USB Type C นะ ตัวเก่ายังเป็น Micro USB อยู่เลยนะฮะ ตัวใหม่เนี่ยเป็น USB Type C แล้ว แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ จะอยู่ข้างๆที่เสียบไฟเลี้ยง แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยจะเป็น 4G กับ DV นะครับผม ตรง DV เขายังไม่ได้สกรีนมา แต่ผมเดาว่าเป็นการบันทึกแบบไม่ต้องใช้เน็ต นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงรู3รูตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องแสดงสถานะไฟนะ ตัวนี้มีอินฟราเรดแต่เวลาทำงานกลางคืนเนี่ย เราจะมองตรงๆไม่เห็นเลยนะ ตัวนี้จะเป็นการพรางอินฟราเรดได้ดีมากนะ แต่ตัวกล้องมีอินฟราเรดนะครับผม กลางคืนเนี่ยไม่สามารถมองเห็นเลย ถ้าไม่ฉายไฟส่องเข้าไปก็จะมองไม่เห็นอินฟราเรดทำงาน อันนี้คือมันทำงานได้เนียนมากนะ ระบบอินฟราเรด เรามาดูอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้เป็น CB78 นะครับ CB78 ทุกอย่างการทำงานกล้องคล้ายๆกับตัวอื่นเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะมีความพิเศษ CB78 จะเป็นเลนส์ UV ตัวกล้องจะไม่มีระบบอินฟราเรดนะครับ กลางคืนสามารถมองเห็นได้แบบสี 24 ชั่วโมง ถ้าคนติดตามช่องผมนะครับ จะรู้ว่าเลนส์ UV เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูว่าเลนส์ UV เนี่ยกลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตัวกล้องจะไม่มีระบบไฟอินฟราเรดนะ นี่ นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีช่องใส่ซิมนะครับผม ใต้ช่องใส่ซิมก็จะเป็นช่องเสียบ SD card นะครับ อันนี้ช่องใส่ซิมเหมือนกันผมต้องย้ำนะ เพราะว่า ลูกค้าซื้อไปนะครับ บางทีเสียบซิมไม่เข้าแล้วก็บอกกล้องใช้งานไม่ได้ มีจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เสียบซิมเข้าไปแบบนี้นะครับ กดให้ถึงล็อกนะครับ กดให้ถึงล็อกมันจะมีเสียงล็อกนะ แล้วซิมก็จะไม่เด้งหลุดตามมือผมแบบนี้ ก็คือถ้าเสียบซิมไปแบบนี้กล้องไม่ทำงานนะ ต้องกดไปให้ถึงล็อกนะครับ กดไว้ถึงล็อกมันจะจมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบ Memory Card ด้านล่างนะครับ เสียบเพื่อดูภาพย้อนหลัง ช่องเสียบไฟเลี้ยงเป็น USB Type C นะครับ เป็น Type C รุ่นใหม่เป็น Type C หมดแล้วนะ ปุ่ม Reset อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านขวาคือ 4G กับ DV นะครับก็การใช้งานก็ เหมือนกับรุ่น CB75 นะครับ ตัวนี้มีไมค์นะครับ มีไมค์มีลำโพงคุยตอบโต้กล้องได้ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูดีกว่าจะได้เห็นภาพนะว่ากล้องตัวนี้มันมีลักษณะดีลักษณะด้อยยังไงนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมีความคมชัดมากสุดคือ 1296p 3 ล้านพิกเซลนะ แต่เดิมๆคือ 1080p เป็น Full HD ทั้งคู่ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดู ผมจะข้ามวิธีการติดตั้งไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรเลย มันแค่สแกน QR code กล้องก็ใช้งานได้เลยนะครับ ขอแค่ใส่ซิมที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม ตัวกล้องก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับผม สแกน QR code ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนมาเล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวกล้องเนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่นนี้ นะครับ ผมพิมพ์ชื่อรุ่นไว้ด้านบนก็คือ CB78 UV ตรงนี้นะครับ ลองมาดูว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีระบบตรวจจับนะ มีระบบตรวจจับ มีกรอบใบหน้า มีถ่ายวิดีโอ มีถ่ายรูป อินเตอร์คอมก็คือคุยตอบโต้กับกล้องนะ เดี๋ยวผมจะลองพูดไปที่กล้อง ฮัลโหลเช็ค นะครับ มีเสียงนะครับผม ฮัลโหลเช็ค คุยตอบโต้กับกล้องได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฟังเสียงกล้องอย่างเดียว เดี๋ยวผมเร่งเสียงหน่อย ฮัลโหลเช็ค มันสามารถฟังเสียงกล้องได้ คุยไปที่กล้องได้นะครับ มีระบบตรวจจับด้วยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เลนส์ UV เนี่ย ข้อดีของมันคือสีมันจะสด สังเกตว่าเนี่ยสี สดกว่ากล้องปกตินะครับ เลนส์ UV สีจะสวย กลางคืนจะไม่มีไฟอินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องตั้งไว้ เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาฝากด้วยนะ เดี๋ยวกลางวันเนี่ยดูสีไปก่อนนะครับ กลางวันนะสีจะสดกว่ากล้องปกติ อันนี้คือตัว UV นะ CB78 นะ ตัว UV ตัวนี้นะครับ คุยตอบโต้กับกล้องได้นะครับ ประมาณนี้เลย ความคมชัดของกล้องก็ดีมากๆนะครับ สีก็จะสดมากๆด้วยนะ ผมจะลอง นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเอากล้องไปตั้งให้ดูด้านนอก นี่นะครับ เอากล้องไปตั้งด้านนอกแล้ว เดี๋ยวลองมาดูภาพใหญ่กัน ว้าว สีสวยนะ CB78 สีสวยเลนส์กว้างใช้ได้เลย ดีมากๆนะครับ ประมาณนี้นะ ผมเล่นให้ดูนะ ผมข้ามขั้นตอนวิธีการติดตั้งไปนะครับ เพราะวิธีการติดตั้งมันง่ายมาก แค่สแกน QR code อย่างเดียวก็ใช้งานได้เลยนะครับ มาดูลูกเล่นของกล้องดูสี นะครับ ลูกเล่นรุ่นนี้ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม่มีระบบอินฟราเรดกล้องมันจะทำงานได้ประมาณไหนนะครับผม แต่สีกลางวันเนี่ยจะสดกว่ากล้องทั่วไป เดี๋ยวลองมาดูอีกรุ่นหนึ่งรุ่น CB75D ตัวนี้นะครับ CB75D ก็ออนไลน์แล้ว นี่ เลนส์จะกว้างมากๆนะ ตัวนี้ข้อดีของมันคือเลนส์กว้าง นะครับ มีระบบตรวจจับ มีคุยตอบโต้กับกล้องได้ ตัวนี้จะมีเสียงไซเรนนะ ตัวเมื่อกี้ไม่มีนะครับ CB78 ไม่มีเสียงไซเรน ผมลองเปิดเสียงไซเรนดู นะครับ มีเสียงไซเรนประมาณนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ แล้วก็คุยตอบโต้กับกล้องได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองคุยฮัลโหลเช็ค เสียงดังฟังชัดกว่าตัวเมื่อกี้ โอเค แล้วก็มีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอปิดเครื่องระยะไกลนะครับ ตัวนี้สามารถ รีโมทไปปิดเครื่องไปเปิดเครื่องได้ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีนะครับ ฟังก์ชันนี้ CB78 ไม่มีนะ ปิดเครื่องไปเพื่อประหยัดแบตให้กล้องมันหลับไม่ต้องบันทึกนะครับ เราอยากเปิดเมื่อไหร่เราก็รีโมทไปเปิดเครื่องได้ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีนะ คืออีกหนึ่งฟังก์ชันของ CB75D ตัว CB75 ก็ทำได้นะ มีฟังก์ชันปิดเครื่องจากระยะไกลเหมือนกัน โหมด2กลางคืนก็มีให้เลือก ทั้งเปิด อินฟราเรดกับปิดอินฟราเรดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วาดบริเวณตรวจจับใบหน้านะครับ กรอบใบหน้าก็คือมันจะมีวงๆเวลาตรวจจับคนเจอ มันก็จะเป็นวงสีเขียวๆนะครับ วงสีเขียวๆ วงสีแดงๆประมาณนี้ ตัวนี้จะเก่งเรื่องซูม เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปตั้งแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองมาดูว่ามันซูมได้ไกลขนาดไหนนะ นี่นะครับเอากล้องไปตั้งแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะฮะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันมีจุดตรงกลางนะครับ ถ้าเลื่อนไปข้ามจุดตรงกลางเนี่ย เลนส์ซูมอีกเลนจะทำงานทันที เดี๋ยวลองดูนะครับ พอ เลื่อนซูมไปจนข้ามเส้นกลางไปแล้ว อีกเลนหนึ่งจะทำงานอัตโนมัติ จะเห็นว่าภาพเนี่ย มันจะปรับความคมชัดทันที เห็นไหมครับ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีของ2เลนนะ มันจะทำงานร่วมกันระหว่างเลนซูมกับเลนปกตินะครับ ประมาณนี้ซูมได้ไกลโคตร นะครับ ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึง พอซูมข้ามจุดดำๆตรงนี้ไปอ่ะ อีกเลนหนึ่งจะทำงานอัตโนมัตินะครับ นี่ ก่อนที่มันจะทำงานนะ จะสังเกตได้ว่า ภาพอ่ะมันจะแตก นะครับ ภาพมันจะแตกพอข้ามเส้นดำไปปุ๊บ มันจะปรับความคมชัดทันที นะครับ ประมาณนี้ คืออีกหนึ่งข้อดีของเลนส์คู่นะ ประมาณนี้นะครับ จะเก่งเรื่องซูม CB75D ตัวนี้จะเข้าไทยเร็วๆนี้ ตัวนี้น่าเล่นมากนะ ผมอย่างชอบเลย ลูกเล่นก็ใช้ได้ มีระบบตรวจจับ มีปิดเครื่อง เปิดเครื่องระยะไกลได้ มีเสียงไซเรนคุยตอบโต้กับกล้องได้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาภาพกลางคืนมาให้ดูด้วย แล้วก็ภาพกลางวันของกล้องรุ่นนี้ จะสังเกตได้ว่าสีของกล้องตัวนี้จะสู้ เลนส์ UV ไม่ได้นะครับ จะเป็นสีแบบจืดกว่าหน่อยนึงนะ แต่ว่าลูกเล่นของกล้องก็ต่างกันประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดู เดี๋ยวลองมาดูกันว่าตัวกล้องมันกลางคืนภาพมันเป็นยังไง กลางวันภาพมันเป็นยังไงนะครับ